สวัสดีคนวันอังคารนะคะมาดูกันค่ะว่า โค้งสุดท้ายของปี 2516 นะคะหรือช่วง ก่อนสิ้นปี 2516 คนที่เกิดในวันอังคารจะเป็นอย่างไรกันบ้างสับสดๆกันนะขอดูพลังงานหน่อยคนที่เกิดในวันอังคารนะคะเป็นอย่างไรแบบไหนอย่างไรเนาะ เดี๋ยวจะหยิบไพ่ทั้งหมด10ใบนะคนที่เกิดในวันอังคารเนาะขอดูพลังงานหน่อยนะคะ คนที่เกิดในวันอังคารเนาะ โอเค คนที่เกิดในวันอังคารใบแรกมาค่ะโอ้ธาตุน้ำสมบูรณ์นะโอ้ดูจะหัวใจพองโตนะชุ่มชื่นหัวใจนะ อะไรอีกอะไรอีกอะไรอีกดูสิง่ายๆสบายๆน่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณสบายอกสบายใจมากที่สุดเลยนะคนที่เกิดในวันอังคารนะอะไรอีกคะโอ้โห ขอพรอะไรไว้มีโอกาสได้ด้วยนะ นะหรือถ้าบนบานศาลกล่าวอะไรไว้ได้แล้วอย่าลืมไปแก้นะจ๊ะนะ ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยค่ะโอ้โห ได้ทำบุญสุนทานมีคนช่วยเหลือคือต้องบอกว่า อาจจะมีโอกาสได้ทำบุญชีวิตดีนะชีวิต happy ได้ทำบุญแล้วก็มีคนมา คอยช่วยเหลือเราด้วยนะคะสุดท้ายค่ะอันนี้นะโอ้ ได้ทำบุญทำทานจริงๆนะได้สร้างบุญสร้างกุศลอันยิ่งใหญ่อะไรอีกอะไรอีกดูสิ Three of Wands นะคะต่อมาค่ะ The Hermit นะคะต่อมาค่ะ โอ้ The Lovers ต่อมาค่ะ The Tower นะคะและสุดท้ายนะคะ The Moon โอเค คนที่เกิดในวันอังคารนะต้องบอกว่าโค้งสุดท้ายของปี 2566 หรือช่วงก่อนสิ้นปี 2566 นะ เป็นช่วงเวลาที่น่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะเปลี่ยนแปลงแบบปุปผพันธ์เปลี่ยนแปลงแบบ เปลี่ยนแปลงใหม่เลยอะนะทำให้ชีวิตของคุณก้าวหน้าไปอีก step หนึ่งเลยนะ ช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหาอุปสรรคมีอะไรที่ทำให้คุณวิตกกังวลหรือคิดมากคิดเยอะนะไม่สบายใจอยู่บ้างเหมือนกันเนาะอาจจะมีเรื่องให้คุณคิดเยอะกังวลใจมีเรื่องให้คุณคิดเยอะคิดหนักคิดมากนะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างในชีวิตแต่ต้องบอกเลยว่าในโค้งสุดท้ายของปี 2016 เนาะหรือว่าช่วงก่อนสิ้นปี 2016 เนี่ยการเปลี่ยนแปลงนะที่เกิดขึ้นนะปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นนะหรือความกังวลใจที่เกิดขึ้นนะมันเป็นจุดเปลี่ยนที่จะทำให้ชีวิตของคุณก้าวหน้าขึ้นค่ะ ดูเหมือนในโค้งสุดท้ายของปี 2016 นะหรือว่าช่วงก่อนสิ้นปีนะชีวิตของคุณกำลังเปลี่ยนผ่านไปสู่จุดที่ดีขึ้นหรืออาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนผ่านชีวิตไปสู่จุดที่ดีขึ้นเพื่อ continue ในปี 2017 เป็นไปได้นะ มีโอกาสว่าชีวิตของคุณอาจจะกำลังเป็นจุดที่มีความโด่งดังมีความเด่นดังนะคะมีออร่ามีราศีหยิบจับอะไรดูมันจะประสบความสำเร็จมากเลยนะคะมีโอกาสว่าจะได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆมีโอกาสว่าคุณอาจจะได้โอกาสดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะมีโอกาสที่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาพรที่คุณขอไว้อาจจะสำเร็จผลนะมันเกิดมาจากคุณงามความดีของคุณนั่นแหละหรือบุญกุศลที่คุณสร้างมานั่นแหละนะคะทำให้คุณมีโอกาสที่จะมีชีวิตที่ดีนะคะอาจจะได้แก้บนนะหรืออาจจะได้ ทำบุญทำทานจากเขาเรียกว่าบุญกุศลที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณทำให้คุณมีโอกาสที่จะได้เผื่อแผ่นะหรือแจกจ่ายความสุขไปกับผู้อื่นบ้างนะคะชีวิตในช่วงโค้งสุดท้ายของปี 2016 หรือว่าช่วงก่อนสิ้นปีจะต้องบอกเลยว่าสุขกายสบายใจ มีความสุขกายสบายใจสดชื่นแจ่มใสสวัสดีสวัสดี อาจจะเป็นในลักษณะนี้ด้วยถามในเรื่องของสุขภาพสุขภาพนี่อาจจะต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเนาะหกล้มหกลุกตกหลุมตกบ่อ นะคะอาจจะต้องระมัดระวังในส่วนนี้นะคะหรืออาจจะมีปวดหัวเวียนหัวเวียนศีรษะอะไรต่างๆจากความเครียดที่อาจจะเกิดจาก ช่วงเวลาที่ผ่านมาที่คุณอาจจะมีเรื่องให้คิดเยอะคิดหนักคิดมากเนาะแต่ถ้าเกิดคุณผ่านไปแล้วก็ต้องบอกเลยว่าถ้าผ่านไปแล้วโค้งสุดท้ายของปีก็คือสบายๆและสบายใจขึ้นแล้วนะดีขึ้นและตื่นรู้และนะแฮปปี้มีความสุขมากขึ้นแล้วแต่ถ้าเกิดยังไม่ผ่านไปก็ดูแลนิดหนึ่งเพราะบางครั้งบางทีมันอาจจะมีเอฟเฟกต์ก็ได้เนาะทำให้มาส่งผลให้เกิดความปวดหัวปวดศีรษะเวียนหัวเวียนศีรษะน้ำในหูไม่เท่ากันบาดหมุนเวียนหัวในช่วงเวลานี้ก็ได้นะคะดูแลสุขภาพนิดหนึ่งนะแต่โดยรวมต้องบอกสุขภาพแข็งแรงดีนะส่วนในเรื่องของการงานนะคะการงานต้องบอกเลยว่าช่วงที่ผ่านมาอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงคุณอาจจะเปลี่ยนงานใหม่ก็ได้นะคะอาจจะมีโอกาสเปลี่ยนงานใหม่คือโค้งสุดท้ายหรือตัดสินใจเปลี่ยนงานใหม่ในโค้งสุดท้ายนะคะซึ่งจะไปเริ่มงานในปีหน้าก็ได้เป็นไปได้เช่นเดียวกันหรือ อาจจะมีการเปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยน ตำแหน่งหน้าที่เลื่อนขั้นเลื่อนระดับเลื่อนตำแหน่งนะไปสู่จุดที่สูงขึ้นต้องบอกเลยว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะนำพาชีวิตของคุณสูงขึ้นไม่ว่าจะเปลี่ยนตำแหน่งนะอาจจะเปลี่ยนไปสูงขึ้นเปลี่ยนงานก็เปลี่ยนไปอยู่ในตำแหน่งที่สูงขึ้นต้องบอกเลยอาจจะทำให้มีคนอิจฉาในความโดดเด่นดวงชะตาของความโดดเด่นความเด่นดังของคุณนิดนึงเหมือนกันนะคะแต่ก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรเนาะเนื่องจากว่าเขาอยากจะมีชีวิตแบบเรานั่นแหละก็เลยอิจฉาเท่านั้นเองนะคะ ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะคะ ส่วนในเรื่องของ ธุรกิจก็ต้องบอกว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันนะแต่เปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันทำให้การเปลี่ยนแปลงนี้ดีขึ้น ธุรกิจจะก้าวหน้ามากขึ้นแฮปปี้มากขึ้นมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นต้องบอกเลยมันเป็นความพยายามความวิริยะความอุตสาหะนะหรือจิตที่เป็นกุศลของคุณหรือว่าความตั้งใจที่จะทำธุรกิจของตัวเองให้ดีนี่แหละนะคะมันจะทำให้คุณทำมาค้าขึ้นค้าขายคล่องแคล่วค้าขายร่ำรวยนะมีโอกาสดีๆเข้ามา หรืออาจจะได้เริ่มธุรกิจได้ทำอะไรใหม่ๆหรือธุรกิจที่ plan ไว้ก็ได้ทำนะมีกัลยาณมิตรที่ดีคอยส่งเสริมสนับสนุนช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูนะคะลูกค้าลูกหาเข้าไม่ขาดสายทำให้อิ่มเอมหัวใจชุ่มชื่นหัวใจเหลือเกินนะคะถ้าเป็นเรื่องของการเรียนนะช่วงที่ผ่านมานะอาจจะ เคร่งเครียดนะหรือว่าพยายามนะมุมานะในเรื่องของการเรียนค่อนข้างมากก็ต้องบอกเลยมีโอกาสสอบผ่านสอบได้สอบติดนะเผลอๆเป็นแบบปุบปับฉับพลันแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันแต่ต้องให้มีความระมัดระวังในเรื่องของ ความประมาทของตัวเองให้ดีคือทำให้เต็มที่แหละทำเต็มที่แล้วมันมีโอกาสประสบความสำเร็จอ่ะทำเต็มที่แล้วมันมีโอกาสสำเร็จแต่ถ้าเกิดประมาทพลาดพลั้งอาจจะเสียหายได้เนาะเพราะฉะนั้นระวังเรื่องนี้นะส่วนถ้าเป็นในเรื่องของ ความรักถ้าโสดอยู่นะหรือว่าคุณอาจจะเพิ่งเปิดเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์มานะบางคนอาจจะเพิ่งจบความสัมพันธ์นะหรืออาจจะทะเลาะเบาะแว้งกันอะไรก็แล้วแต่นะคะแล้วจบความสัมพันธ์กันไปคนโสดนะต้องบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะได้เจอคนรักที่ดีเข้ามาความรักดีๆจะเข้ามาคู่ที่เป็นคู่แท้คู่บุพเพสันนิวาสคู่ที่เป็นคู่แบบพรหมลิขิตกำลังจะเดินทางมาหาคุณหากใครบางคนเขาทิ้งคุณไปขอให้ขอบคุณขอบใจเพราะว่าคนใหม่ที่ดีกว่ากำลังจะมาส่วนถ้าเกิดว่าสถานะไม่ชัดเจนเนาะนะคะอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างอาจจะเกิดการ เปลี่ยนแปลงแบบปุบปับฉับพลันแบบกระทันหันก็ได้นะอาจจะมีความชัดเจนก็ได้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อาจจะเกิดจากการที่คุณเนี่ยพยายามทำดีกับเขามาโดยตลอดคุณงามความดีตรงนี้เขาเห็นคุณค่าและมีโอกาสที่จะทำอะไรให้มันชัดเจนมากขึ้นนะเป็นไปได้ในลักษณะนี้ส่วนถ้าเกิดว่างอนกันอยู่ก็ดีกันแน่นอนดีกันแน่นอนนะดูจากพลังงานตรงนี้ถ้างอนกันอยู่ดีกันแน่นอนนะจ๊ะนะความสัมพันธ์แล้วดีกันแล้วดูเหมือนกับว่าจะกลับมาดีกันรักกันมากกว่าเดิมด้วยนะคะส่วนถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์ดีกันอยู่แล้วต้องบอกว่าความสัมพันธ์ก็ยิ่งดีเข้าไปอีกความสัมพันธ์มันจะเป็นอะไรที่สบายอกสบายใจ เป็น เหมือนน้ำหล่อเลี้ยงหัวใจเนาะทำให้สดชื่นแจ่มใสนะ จะเป็นความรักที่พันผูกผูกพันนะแล้วก็มั่นคงหนักแน่นกันมากกว่าเดิมมีโอกาสเปลี่ยนผ่านความสัมพันธ์เหมือนกันเนาะถ้าคิดจะขยับขยายนะอาจจะแต่งงานหรือว่ามีลูกอะไรต่างๆนะหรืออาจจะขยับขยายความสัมพันธ์ให้มันหนักแน่นมั่นคงกว่าเดิมก็มีโอกาสเหมือนกันมีโอกาสมีลูกด้วยเหมือนกันนะ นะใครหวังลูกฟงลูกแฝดก็ต้องบอกว่ามีโอกาสเหมือนกันนะว่าอาจจะได้ลูกฟงลูกแฝดในช่วงเวลานะ โค้งสุดท้ายของปีอาจจะมีข่าวดีอันนี้เกิดขึ้นก็ได้เป็นไปได้เช่นเดียวกันและนี่คือคำทำนายทั้งหมดของคุณนะคนที่เกิดในวันอังคารต้องบอกเลยว่าชาววันอังคารนะโค้งสุดท้ายของปี 2566 นะหรือว่าช่วงก่อนสิ้นปี 2566 เป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีโอกาสนะว่าชีวิตกำลังจะเจริญเติบโตก้าวหน้าสู่จุดที่สูงขึ้นเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นโด่งดังขึ้นโดดเด่นขึ้นมีดวงชะตาที่ดีขึ้นมีความสุขกายสบายใจมากยิ่งขึ้นนะมีความสดชื่นแจ่มใสในชีวิตมากขึ้นการงานราบรื่นนะธุรกิจเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะการเรียนก็ประสบความสำเร็จดีหนักหนานะคะส่วนความรักนั้นหนาต้องบอกเลยว่าแฮปปี้และมีความสุขสมหวังดั่งใจปรารถนาเหลือเกิน